ช่องละครทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหนอยรอบพิเศษของเจฟองเบียวันที่8มกราคมพ2569แนวทางวันนี้วิ่งรูป3กับ9ฝัน9จอ3ส่องเ34 92 94เม็ดเดียว90ชุด3ตัว 890 532และ491ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟพองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระฆังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ